Kick Start for Success Training สวัสดีค่ะ แคทนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องหัวข้อต่างๆของ REMAX Case Office ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Kick Start for Success ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มต้นเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ หากว่าคุณกำลังสนใจที่จะเริ่มธุรกิจด้านนี้นะคะ เรามีคอร์สพื้นฐานสำหรับการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ และมีทักษะอะไรบ้างนะคะ ที่นายหน้าจำเป็นต้องรู้ สำหรับคอร์สนี้นะคะ จะเป็นคอร์สสำหรับ 3 วันค่ะ เหมาะกับคนที่เป็นนายหน้ามือใหม่ แล้วก็เป็นนายหน้าที่ทำงานนี้มาแล้วนะคะ ในคอร์สนี้จะเป็นความรู้พื้นฐานค่ะ เบื้องต้นสำหรับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ และในแต่ละหัวข้อที่เราจะมาสอนนะคะ มีอาทิเช่นค่ะ การตั้งเป้าหมายและการคาดหวังค่ะ การทำความรู้จักในพื้นที่นะคะ หรือว่า farming นั่นเองค่ะและการตั้งค่าราคาของทรัพย์นะคะ การปิดการขายค่ะ การใช้เทคโนโลยีในการปิดการขายค่ะ และมีอีกหลายหัวข้อเลยนะคะ ที่เราจะนำมาสอนตลอดทั้ง 3 วันนี้นะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจหรืออยากทราบราคาข้อมูลต่างๆนะคะ สามารถดูที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็ยังไงก็วันนี้ขอบคุณค่ะ